สวัสดีครับ Vogue Beauty Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการดูแลผิวตัวเองกับพอสิทานะครับ จะเป็นยังไงนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันแอบตื่นเต้นนิดๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรามาพูดกันก่อนดีกว่า คือผมมาเป็นคนที่เชื่อว่าผิวของเราอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับ2อย่างหนึ่งก็คือ genetic หรือว่าพันธุกรรมของเรา แล้วก็2ก็คือ Lifestyle ครับ ซึ่งใน Lifestyle เนี่ยก็จะมีเรื่องของการกิน Skincare การนอนแล้วก็การออกกำลังกาย การกินถ้าเรากินพวกแบบกินพวกสุรา กินพวกของหวาน กินหรือกินอะไรที่แบบมากเกินไปทำให้เกิดแบบอนุมูลอิสระ มันก็จะมีผลต่อ aging ของเราอยู่แล้วครับผมการนอนเหมือนกัน ถ้าเรานอนให้ลึกนอนให้ดี นอนให้เพียงพอมันจะหลั่ง growth hormone ออกมาซึ่งมันจะช่วยชะลอความแก่ของเรา แล้วถ้าเกิดคนที่ จะต้องทำงานดึก แต่ว่าไม่มีเวลานอนต้องมานอนตอนเช้าควรจะทำยังไง อันนี้ผมก็จะแนะนำให้นอนในห้องที่แบบมืดสนิท growth hormone มันจะได้หลั่งได้ดีครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการออกกำลังกายให้เป็นประจำ ทีนี้มาเข้าเรื่องของพวกเราดีกว่าก็คือ skincare routine ของผมนะครับ อันดับแรกก็คือต้องล้างให้สะอาด วิธีการล้างหน้าให้สะอาดเราจะล้างด้วย double cleansing double cleansing ก็คือตัวที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับของ L'Oreal นะ ก็จะใช้วันนี้ไม่มีสำลีมา แต่ว่าไม่เป็นไรเพิ่งเช้า วันนี้ผมจะล้างด้วยโฟมล้างหน้าอย่างเดียว จริงๆต้องบอกว่าต่อให้ไม่แต่งหน้าหรือต่อให้ไม่อะไรอะตัว double cleansing อะก็สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าพวกมลภาวะพวกน้ำมันจากแบบจากต่อมของต่อมหน้าของพวกเราเนี่ยมันไม่สามารถล้างออกได้ด้วยแค่แบบครั้งเดียว การล้างหน้าแบบ double cleansing ก็เลยสำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นสิว ก่อนจะล้างหน้าหรือทำทุกอย่างอะมือของเราอะควรที่จะสะอาดก่อนนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ผมปี 2 มั้งอายุประมาณ 20 ตอนนี้ 28 แล้วก็ยังใช้อยู่ จริงๆก็เคยลองใช้ตัวอื่นบ้างแล้ว แต่ว่าตัวนี้อาจจะเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เคยใช้ด้วย อาจจะแบบติดเนื้อสัมผัสของมันชอบครับผม ทุกคนก็จะบอกว่าเวลาล้างหน้าครับแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างอ่ะมันจะมี contact time ของมันก็คือระยะเวลาที่เรียกว่าอะไรอ่ะผลิตภัณฑ์ของเราสัมผัสกับหน้า พวกนี้มันไม่ใช่แบบแตะโดนล้างออกแล้วมันจะสะอาดเลยทุกอย่างอ่ะมันมีระยะเวลาของมันให้มันแบบออกฤทธิ์ให้มากที่สุด หรือแม้แต่การแปรงฟันของเรา ผมก็ยังแนะนำให้แบบหลังแปรงฟันอ่ะต้องรอ 30 นาทีถึงจะดื่มน้ำเปล่า ถึงแม้จะเป็นแค่น้ำเปล่าก็ตาม เพราะว่าสุดท้ายฟลูออไรด์จากยาสีฟันอะไรพวกนี้ครับ มันก็มี contact time หรือว่าระยะในการแลกเปลี่ยนไอออน ผมเชื่อว่าพวก Skincare หรือว่าโฟมล้างหน้าหรืออะไรต่างๆ พวกนี้มันก็ต้องมีระยะเวลาที่สัมผัสกับเนื้อผิวหนังของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนเวลา จะ ดูแลตัวเองเนี่ยอย่ารีบลองให้เวลากับมันค่อยๆค่อยๆทำไปแล้วผิวของเราจะดีขึ้นครับแล้วก็มันจะมีพวกแบบ T-zone ที่แบบเกิดสิวขึ้นบ่อยๆพวกแบบเรียกว่าร่องจมูกอะไรพวกนี้ครับก็ค่อยๆค่อยๆนวดมันไปค่อยๆให้เวลากับมันเนาะทาด้าทุกคนอันนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับสิ่งสำคัญมากๆเลยหลังล้างหน้าก็คือผ้าที่สะอาดเนาะเราจะไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวที่เราเช็ดเรือนร่างของเราแล้วมาซับหน้าเนาะเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปลง Skincare หรืออะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะ ถ้าเกิดมันไม่สะอาดมันก็จะเกิดการสะสมได้เนาะก็ใช้ผ้าที่สะอาดเช็ดหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทา Skincare กันเลย ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ของผมอะใช้ไม่เยอะเลยใช้น้อยมากๆตัวแรกก็จะเป็น Essence นะครับผมก็จะมี2ตัว นี่ก็จะเป็นของ Lancôme กับของ Fresh นะครับ ที่ทำไมมี2ตัวจริงๆอะตอนแรกก็ผมจะใช้ Fresh แต่ถ้าเกิดสังเกต Lancôme ดีๆเป็น not for sale <laughs> tester ก็คืออย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่ถ้าไปงานรีวิวสินค้าหรืองานอะไรอะก็จะพยายามเอาผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นั้นๆมาใช้เลยเนาะเพราะว่าสุดท้ายเราไปรีวิวผู้บริโภคที่ตามเราบางคนก็อยากลองซื้อใช้ตามผมก็จะแบบลองใช้ไปด้วยว่ามันดีจริงหรือเปล่า ซึ่งทำไมถ้ามี2ตัวผมก็จะใช้2ตัวเลยเพราะว่าสลับกันตัว Essence นะครับเหมือนผลิตภัณฑ์ main ของมันอ่ะมันก็จะมีแบบ ingredient ที่เป็น main ของ Essence อยู่แล้วแต่ว่า sub ingredient หรือว่า ingredient ตัวชูโรงของแบรนด์นั้นๆนะให้มันแบบโดดเด่นยิ่งขึ้นซึ่ง ingredient พวกนี้มันอาจจะไม่จำเป็นต่อผิวเราทุกวันก็จะสลับกันใช้เราก็จะได้มี ingredient แตกต่างกันในแต่ละวันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทาตัวของ Fresh ละกันนะเพราะว่าเมื่อวานผมทาตัวของ Lancôme ไปแล้ว ทุกคนก็พอทาเสร็จก็ warm ก่อนแล้วก็ ตบเลยให้มันแบบตื่นขึ้นมา อย่าลืมนะครับพวกร่องพวกนี้ถ้าเราแค่ตบแบบมันอาจจะแบบไม่ได้เข้าไปก็ค่อยๆค่อยๆให้เวลากับมันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันมี contact time เนาะการนวดการอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบค่อยๆซึมเข้าไปแล้วที่สำคัญมันให้ contact time กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ถ้าเราโบกไปเลยทีเดียวอ่ะ พวกเนี้ยมันไม่ได้ contact time แล้วมันจะออกผลได้ไม่มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์หรือทุกอย่างมันจะมีระยะเวลาที่เขาแบบแนะนำให้ใช้ใช่ไหมอย่างเม็ดฟู่ก็15นาทีเพราะว่ามันเป็นเวลาที่สามารถดึงดูดเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพสูงสุดของผลิตภัณฑ์นั้นๆออกมาได้ ใช่พวก Skincare พวกเนี้ยทุกคนก็ให้เวลากับมันจริงๆผมเคยอ่านเจอด้วยนะว่าแต่ละตัวถ้าเกิดจะดึงแบบสูงสุดอ่ะเขาแบบ ให้รอตัวละ15นาทีเลยอ่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเราอาจจะรอไม่ไหวก็ขอให้รอเป็นหลักนาทีหรือว่านวดๆไปนวดๆไป อย่างผมใช้แค่แบบ 2-3 ตัวผมก็จะให้เวลากับมันเยอะๆนวดไปค่อยๆนวดมันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรุนแรงกับผิวไปที่ใต้ตาไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่คออะไรเงี้ยครับ หรือบางวันถ้ารู้สึกว่าแบบอยากให้เวลากับมันมากๆก็อาจจะใช้เป็นแบบ essence กับสำลีอะครับค่อยๆเช็ดแล้วก็แปะทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนระหว่างที่เรารอให้มันแบบเรียกว่าซึมผิวหรือว่าสิ่งที่ผมชอบเรียกว่า contact time เราก็มานั่งคุยกันหน่อย ไหนๆวันนี้เราก็มาคุยเรื่อง beauty แล้วระหว่างที่เรารอ contact time สิ่งไหนบ้างที่เป็นทันตแพทย์แล้วจะแนะนำทุกคนได้เรื่องของการแบบ เรื่องของการรอเนาะอย่างเช่นตอนแรกอะครับสิ่งที่จะให้รอเลยคงไม่พ้นต่อการแปรงฟันการแปรงฟันเลยหลังแปรงฟันแล้วเราใช้ยาสีฟันซึ่ง ingredient ที่สำคัญสำหรับยาสีฟันมากๆเลยก็คือฟลูออไรด์ แล้วฟลูออไรด์เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำให้ contact time กับมันนานก็คืออะไรการบ้วนน้ำที่น้อยหรือการไม่บ้วนน้ำหรือการแปรงแห้งซึ่งพวกนี้มันจะช่วยลดฟันผุเวลาแปรงฟันนะครับก็บ้วนน้ำแค่ครั้งเดียวหรือไม่บ้วนเลยแล้วให้เวลากับมันอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงที่จะไม่ทานไม่ดื่มอะไรเลยหรือสิ่งที่ผมเรียกว่า contact time เนาะให้ฟลูออไรด์สัมผัสกับเนื้อฟันอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนไอออนที่ผมต้องพูด อย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหมือนกันว่าทุกคนต้องให้เวลากับมันต้องให้เวลามันอยู่บนหน้าหน่อยต้องให้เวลามัน ได้ ingredient ต่างๆของมันได้ใช้ประสิทธิภาพของมันก่อนที่จะโบกตัวถัดไปเนาะไม่งั้นมันจะผสมกันมั่วไปหมดนะครับพอครบแล้วพอได้สักพักแล้วรู้สึกว่ามันซึมผิวแล้วตัวถัดไปที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวของบำรุงซึ่งผมจะใช้ตัวของ emulsion หรือเซรั่มก็เหมือนกันจะสลับกันก็เมื่อวานใช้เซรั่มไปแล้ววันนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยทุกคนเวลาทาก็ค่อยๆทาครับค่อยๆทาบางคนอาจจะมีแบบวิธีการทาแบบตามแนวรูขุมขนหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆอยู่กับมันไป ผมว่านอกจากจะแบบดึงประสิทธิภาพสูงสุดของแบบ ingredient แต่ละตัวออกมาได้แล้วมันยังแบบช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลแล้วทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลยอะการแบบอยู่กับ Skincare อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเวลาที่ทำให้เราแบบมีสมาธิมากขึ้นอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นเนาะ หรือแบบ comfort กับตัวเองค่อยๆคิดว่าเอ้ยวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้าง ที่ผมส่วนใหญ่จะมีแบบ Skincare ที่แบบบำรุง2ตัวอะไร2ตัวเพราะอย่างที่บอกว่าผมคิดว่า main หลักของแบบแบรนด์หรือว่า main หลักของผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่ะมันจะมี ingredient ที่สำคัญอยู่แล้วแหละแต่ว่าแต่ละแบรนด์มันจะมีแบบ ingredient ชูโรงของเขาที่แบบเช่นแบบตัวนี้ต้านสิวตัวนี้แบบกระจ่างใสอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้มันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับผิวเราทุกวันก็จะสลับกันใช้ contact time นอกจาก ยาสีฟันที่บอกเมื่อกี้แล้วมันก็จะมีเรื่องของใครที่ทำมีฟันปลอมหรือ retainer ซึ่งช่วงนี้คนจัดฟันเยอะมากรีเทนเนอร์เหมือนกันเรื่องของเม็ดฟู่เนาะเรื่องเม็ดฟู่ที่ทำความสะอาดเอาหินปูนออกทำความสะอาดรีเทนเนอร์พวกนี้มันก็ต้องรอประมาณ15นาทีเป็นอย่างต่ำเหมือนกันเพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเม็ดฟู่ออกมา ซึ่งเอาจริงๆนะผมบอกเลยนะ Skincare ผมทาแค่นี้หมดแล้ว ถ้าเป็นตอนกลางคืนผมก็จะทา Sleeping Mask ของ Laneige อีกตัวหนึ่ง แค่นี้เลยจบแล้ว เราก็เรียกว่าล้างแล้วบำรุงแล้วสิ่งสำคัญมากๆเลยที่จะป้องกันเรียกว่าอะไร anti aging หรือว่าชะลอความแก่ของเราเนี่ยก็คือกันแดดครับคือต้องบอกว่าริ้วรอยกว่า 80% ของพวกเราอ่ะมันก็มาจากพระอาทิตย์ <laughs> มาจากแบบแดดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆเรายังกันมะเร็งผิวหนังได้ด้วยก็คือกันแดดนะครับก็ใช้ผมก็ใช้ตัวของ Mercy ก็คือ SPF 50 นะอย่างที่ทุกคนคิดว่าหลายๆคนรู้แต่ถ้าใครไม่รู้ก็มารู้ด้วยที่คลิปนี้กันแดดอะเวลาทานะครับใช้ทา2ข้อนิ้วนะ2ข้อนิ้ว ทาไปเลยครับทาไปเลยเยอะๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าพวกเนี้ยมากดีกว่าน้อยอยู่แล้วเนาะอ่ะผมก็ทาประมาณ2ข้อนิ้วแล้วก็ค่อยๆทาแต้ม5จุด ครับผมแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันวอกหน่อยไม่เป็นไรอะครับค่อยๆเกลี่ยมันไป ใต้ตา หนังตาพวกเราเนี่ยหมดเลยทุกอย่างคอด้วยนะครับทุกคน กันแดดอะสำคัญมากๆเลยครับเรียกว่ามีคนบอกเลยว่า10 Skincare ยังไม่เท่ากันแดดแค่ตัวเดียวเลยเนาะ การป้องกันอะสำคัญมากๆหุ้ยพอพูดไปถึงการป้องกันแล้ว จริงๆสายสุขภาพอะมันจะมีเนื้อหาหลักๆเหมือนกันอย่างทันตแพทย์อะก็จะมีเหมือนกันก็คือนอกจากการรักษาแล้วอะสิ่งสำคัญมากๆของหน้าที่ทันตแพทย์อะก็คือการป้องกันคิดว่าสายสุขภาพอะน่าจะเป็นอย่างนี้ใกล้หมดเลยอย่างผมอะนอกจากอุดฟันขูดหินปูนหรืออะไรอะสิ่งสำคัญนะก็คือการบอกว่าคนไข้ต้องดูแลตัวเองยังไงแปรงฟันยังไงให้ถูกต้อง ต้องหาสาเหตุว่าเอ้ยทำไมคนไข้ฟันสึกลองถามดูว่าคนไข้มีพฤติกรรมการกินยังไงนี่ก็เหมือนกันครับการดูแลตัวเองหรือว่า คุณหมอผิวหนังอ่ะเขาก็จะหาการป้องกันที่มันเหมาะกับเราขึ้นเช่นต้องทำงานเจอแดดทุกวันต้องเป็นคนที่นอนน้อยพักผ่อนน้อยพักผ่อนตอนกลางคืนไม่ได้เพราะทำงานกลางคืนอ่ะมันก็จะมีวิธีการดูแลต่างๆแบบแตกต่างกันไปทุกคน สุดท้ายวันนี้ผมมาแชร์วิธีการดูแลตัวเองอ่ะแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ว่าตรงไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นความรู้เสริมหรือว่าอยากลองเอาไปใช้แล้วมันดีขึ้นก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับ อย่าลืมทาคอด้วย ไหนหายวอกหรือยัง อ๋อยังขาดอีกเยอะเลยแล้วทาเป็นครีมเลยเมื่อกี้เพลิน <laughs> อย่าลืมนะครับกันแดดทา2ข้อนิ้วนะแล้วแดดเมืองไทยอ่ะ แรงมากๆทุกคนมันช่วยกันทั้งมะเร็งผิวหนังแล้วก็ เรียกว่า anti aging หรือว่าชะลอความแก่ของเราได้ด้วยเนาะครับผมหลังจากกันแดดแล้วจริงๆตัวป้องกันของผมอะอันนี้แค่นี้เลยกันแดดแล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นเมคอัพที่ถ้าเกิดไปแบบไปเจอเพื่อนไปเจออะไรปกติผมเป็นคนทาเมคอัพน้อยมากแต่ว่าก็ใช้ตัวนี้ตัวมูมี cushion นะครับก็ ตัว cushion มันจะมีเรื่องของบำรุงแล้วก็จะมีกันแดด SPF ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเรื่องพวกนี้ทาซ้ำได้กันแดดทาไปเลยไม่ต้องกลัวเกินดีกว่าขาดครับทาไปได้เลยเวลาทา cushion นะครับก็ค่อยๆตบมันไป นะไม่ถูนะตบมันไปตบไปเรื่อยๆเกลี่ยให้มันเท่ากันอย่างของผมอะสิ่งที่อยากปกปิดของผมอะจะเป็นเรื่องของใต้ตาเนาะเพราะว่าผมเป็นคนพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยพอพักผ่อนน้อยแล้วใต้ตาอาจจะคล้ำไปหน่อย ครับก็ค่อยๆค่อยๆตบมันไป ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันจะขาวไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร cushion เดี๋ยวเนื้อมันจะเบาบางลงเองทุกคน แล้วตัว cushion เนี่ยนอกจากมีกันแดดแล้วมันจะมีตัวของบำรุงด้วยแล้วก็เหมือนแบบใช้ทีเดียวแล้วจบอะไรเงี้ยครับผมก็มันจะง่ายสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นแบบผมก็จะ ใช้ cushion มูมีแล้วก็จบเลยจะบอกว่าเขาขายผมมาด้วยว่าแผ่นพับเนี่ยช่วยกันแบบป้องกันแบคทีเรียด้วยนะ ทุกคนบอกว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Skincare มันต้องใช้เวลาหมดเลยเนาะกันแดดอะไรพวกนี้ก็ค่อยๆทาอย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันวอกหรืออะไรเนาะแต่ว่าจำเป็นมากๆแล้วก็ cushion ก็เหมือนกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้เวลากับมันไป แล้วทุกคนสิ่งที่ผมพูดวันนี้จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ผมชอบพูดไว้นะว่าต่อให้จะเป็น expert พูดอะทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อ ยุคนี้เป็นยุคของ research หรืองานวิจัยสามารถหาอ่านงานวิจัยได้ง่ายมากๆเลยสำหรับทุกอย่าง ซึ่งใครที่ไม่เชื่อผมหรือคิดว่าผมพูดผิดอ่ะก็ไปเปิดงานวิจัยอ่านได้เพราะว่าสุดท้ายอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันอาจจะเป็นความรู้เก่าแล้วมี paper ใหม่ๆอัปเดตแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะ เรียกได้ว่าอะไรหาความรู้เสริมหรืออะไรเสริมเพราะว่าการที่เราไม่เชื่อคนง่ายในยุคที่แบบโซเชียลเนี่ยเรามันจะช่วยป้องกันของเราทั้งเรื่องของ fake news หรืออะไรต่างๆเราจะได้อัปเดตความรู้ในเรื่องที่เราสนใจได้ง่ายๆด้วยคิดว่า research เรื่องแบบ Skincare พวกนี้มีเยอะมากทุกคนสามารถแบบไปติดตามดูได้ว่าอะไรที่มันแบบเหมาะกับเราหรือว่าเราชอบอะไรอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะที่ผมรู้สึกว่า ทำด้วยตัวเองได้ก็คืออ่าน research ในสิ่งที่เราสนใจเช่นวันนี้เราสนใจเรื่องของน้ำ essence เราสนใจเรื่องของเซรั่มลองดูว่าเซรั่มของเซรั่มแบบไหนงานวิจัยแบบไหนที่มันแบบเหมาะกับผิวของเราเหมาะกับแบบผิวคนเอเชียอะไรพวกนี้มันน่าจะมีหมดเลยนะผมเดาซึ่งจริงๆที่ผมพูดในวันนี้มันก็คร่าวมากๆอย่างเช่นเรื่องของกันแดดอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีกันแดดของแบบ ผิวสำหรับคนแพ้ง่ายอีกหรือว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งอีกก็ลองไปศึกษาดูมันมีหลายแบบมากๆเทคโนโลยีของพวกเราอ่ะมัน มันแบบพัฒนาไปเร็วมากๆ ขอให้ทุกคนอะลองศึกษาเพิ่มเติมดู ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือว่าอาจจะฟังจาก expert ก็ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยถ้าเชื่อจาก expert อะ อาจารย์ผมจะพูดไว้ว่า expert เอาเวลาเขาพูดบางทีอะเขาอาจจะมีความรู้แหละ แต่บางทีอาจจะพลาดหรือสื่อสารผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นการที่เราไปอ่าน paper ย้ำอีกทีอะมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เราเชื่อมันถูก ก็หมดไปแล้วครับกับ Vogue Beauty Secret ของพอนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ดูมาถึงตอนนี้ อาจจะมีพูดอะไรผิดหรือว่าบางอย่างพูดไปแล้วอาจจะไม่ได้อิง paper มากนะก็ใครที่ไปศึกษามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่อ่ะก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเพราะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ให้ความรู้กับคนต่างๆที่อาจจะกดเข้ามาอ่านด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามผมต่อเพิ่มได้นะครับ ก็ฝากผลงานด้วยกับซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับ เป็นซีรีส์ วาย Romantic Feel Good นะครับ on ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็จะมี on ย้อนหลัง uncut ในแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แล้วก็ฝาก Instagram ผมด้วย pporschep นะครับ ก็ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ แล้วเจอกันครับ